เอามาเที่ยบให้ดูอะแล้วหนูแบบขนล,ลุกอะไรเงี้ยแล้วพี่มุกก็บอกว่าเนี่ยพี่ตอนแรกไม่มีใครในใจเลยแต่พอพี่เห็นภาพเนี้ยพี่ก็นึกถึงอิงเลยอะไรเงี้ยค่ะอิงก็เลยแบบว่าโอเคงั้นลองดูลองแคสดูอะไรเงี<ๆ>้ยค่ะก็เลยลองทําแคสติ้งกับพี่มุกค่ะตอนทําก็ยากมากเพราะว่าเขาก็จะมีฉากยากๆที่ไม่ได้อยู่ในชีวิตประจาวันเราอะไรเงี้ยเป็นเหมือนทีเรียลด,ด้วยย้อนยุคด้วยแต่ว่าไม่รู้ทําไมตอนนั้นมันเหมือนเพราะพี่มุกเล่าอินสไบด์มาแล้วเรา เล่นออกไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็รู้สึกว่าเรา<ม>เราเข้าใจมากแล้วเราเกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็เลยได้มารับบทเป็นวันทองจริงได้เห็นภาพที่หนูอ้างไหมว่าหน้า,นาเ,น <laughs> เห็นค่ะไปขอพี่มุกดูได้เลยค่ะแล้วเ,เอามาเทียบกันมันเหมือนจริงป้ะเหมือนจริงคือหนูตก,กใจมากก็ขนลุกคะ่ะตอนที่เห็นก็รู้สึกว่าเออตอนแรกหนูฟังพี่มุกเล่าหนูก็ไม่เห็นภาพแต่พอพี่มุกเอามาวางเทียบกันแบบพี่มุกทำเฟรมเทียบกันเลยอะ ก็คือแบบหน้าเขาจะกลมกลมหน่อยอะไรเงี้ยตากลมกลมอะไรเงี้ยค่ะก็คือแบบเฮ้ยมีความคล้ายมากๆคงลิขิตเดี๋ยวี่พูกบอกว่าบทเลือกคนแต่ว่าภาพนั้นมันคือภาพมาจากไหนะภาพหนูไม่แน่ใจว่าพี่มุกไปดูภาพตามฝาผนังที่ไหนมาแต่เป็นภาพฝาผนังที่เขาว่าเรื่องวรรณคดีขุนช้างขุนแผนนี่แหละค่ะใช่แล้วก็ตัววันทองที่เขาว่าอ่ะหน้าเป็นแบบกลมกลมตาตากลมกลมอะไรเงี้ยค่ะขาว หลังสิบปีนะที่สิบปีใช่ค่ะเป็นแบบนานมากแล้วเป็นเหมือนแบบน่าจะในหนูไม่แน่ใจต้องถามพี่มุกน่าจะเป็นวัดหรือเปล่าอิงไม่แน่ใจแล้วตอนเราไปเห็นรูปตัวเองอยู่ในฝาผนังไมันคล้ายมัมีความรู้สึกแบบอื้ฉันเหรอหรือว่าคือหนูก็แบบตกกระจายว่าเอ๊ะมันมีความคล้ายมากเลยค่ะแล้วก็พี่มุกก็บอกว่าอิงลองเล่นก่อนอิงลองเล่นก่อนอะไรเงี้ยเอออิงก็เลยแบบโอเคงั้นลองดูค่ะ แต่ว่าหลังจากที่เห็นภาพก็ยังมีแคสติ้งอยู่นะคะว่าเราสามารถเข้าใจบทดได้ไหมอะแล้วพอเราได้คุยพอได้เริ่มแคสเราลวันทองในสไตล์พีุ่ที่ดีมามันโอเคกับเราไหมาแค่ไหนโอเคมากๆค่ะคือพอพี่มุกเล่าสิ่งที่อยากทําคือตัวเองเนี่ยดับบทเป็นพิม,มดาค่ะพิม,มดาเนี่ยเป็นเป็นผู้หญิงในยุคป,ปัจจุบันเลยที่เป็นนักเขียนใช่ซึ่งเขาเนี่ยได้หลุดเข้าไปอยู่ในโลกของขุนช้าขุนแผนก็คือมีวันทองอย่างนั้นคือตื่นมาเนี่ย รู้ตัวว่าตอนนี้อยู่ในโลกวรรณคดีที่ฉันกําลังเขียนอยู่เหมือนกันก็คือกำลังเขียนเรื่องมันทองอยู่เหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะแล้วตื่นมาก็จะรู้ว่าตัวเองอมีชะตากรรมอะไรถ,ถ้าเกิดว่าฉันรักสองคนนี้แบบว่าจะสามารถแบบว่าจะโดนประหารไหมอ,อะไรเงี้ยค่ะก็คือเหมือนเป็นการเอาตัวรอดอะไรเงี้ยค่ะเรื่องนี้เราก็ได้คขดเองด้ยประกาเองก็ต้องเป็นตัวเองในเรือ่องนี้คือมันเป็น,ปนการผจญภัยในนั้นเลยค่ะคือไม่เกี่ยวกับที่เราเขียนแลละแต่ว่าปรากฏว่าแต่ว่าก่อนหน้านั้นเราอะเขียนเรื่องนี้อยู่พอดีเหมือนกัน สรุปเราคือวันทองใ่หรือเปล่เราคือตื่นมาเป็นวันทองเลยใช่เขาอินสไปมาจากเรื่องลัติรถไม่นำพาค่ะใช่ค่ะเออแล้วกังวลเรื่องวันทองหลายใจอยู่หมันต้องมีไหมลองดูค่ะวันทองในเรื่องนี้อาจจะแตกต่างจากที่คนเคยดูทมาแสงนมีงทน่ที่จดกามแสดงต่างค่ะงกไม่ว่า้แบบมีแนวคิดซ่กัน อย่างแรกเลยอิงก็กดดันค่ะเพราะว่าเป็นศิลปินแล้วก็แบบนั้นน่านจะรับภาพยนตร์หรือว่าการแสดงอะไรครับแบบก็คิดว่าถ้ารับแล้วเราก็อยากทำให้ดีที่สุดค่ะแล้วยิ่งเห็นที่พี่ที่มาการาฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็คนปรนมี่คนร่วมงานทุกคนอย่างเงี้ยเขาเขาเก่งมากอะ่ะแบบเราก็รู้สึกว่าเราต้องทําการบ้านหนักกว่าปกตนะิมากว่า อิงก็กดดันในเรื่องแบบว่าภายนอกด้วยนิดนึงแต่ว่าสิ่งที่อยากทําให้ดีที่สุดคืออยากให้ตัวพี่มุกเองพ่วงกับอะค่ะถ่ายทอดในสิ่งที่เขาอยากจะสื่อสารเข้าไปในหนังเรื่องนี้ให้ได้มากที่สุดค่ะเพราะว่าอิงว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องประเด็นว่าเออรักใครไม่ลักใครหรือว่าเลือกใครไม่เลือกใครแต่ว่าประเด็นที่พี่มุกอยากสื่อสารมันมีเยอะกว่านั้นแล้วเราก็รู้สึกว่าถ้าเราสามารถส่งสารนี้ไปให้คนดูได้อย่างที่พี่มุกอยากได้อะได้เต็มที่เราก็จะรู้สึกแฮปปี้กดดันตรงนั้นมากกว่าอยากทำให้พี่มุกแบบ คาดหวังนะรู้สึกว่าอิงว่าทุกคนในที่มาทำโปรเจกต์เนี้ยเหมือนตั้งใจมากๆแล้วก็ตัวอิงเองก็รู้สึกว่าการมารับบทที่มีความท้าทายขนาดนี้ก็คาดหวังมากๆค่ะแล้วก็อยากให้ตัวเองทาออกมาได้ได้ดีที่สุดหนูเป็นคนเรียบร้อยใช่ไหมเรียบร้อยคเรียบร้อยใช่ลูกหนูจริงๆอะ่ะลูกหนูภายนอกดูเป็นคนเรียบร้อยค่ะแต่ว่าจริงๆแล้วเป็นคนที่ เฮฮาแล้วก็มีเพื่อนเป็นแบบผู้ชายค่อนข้างเยอะเช่นเฟยเป็นตัวเช่นเฟยอ,อย่างเงียวเป็นเพื่อนหนูให้เราต้องไปมูเหมือนเฟยมาหนู <laughs> มไม่ได้มูทำ <laughs> ไมเราถึงต้องแบบว่าฟาษาทางนีหมายถึงว่าต้องไ,ได้นำเฟยไปว่าต้องไปมูถึงจะให้คนคือตอนที่หนูเจอเฟยเนี่ยพอดีวันนั้นหนูไปเวิร์กช็อปพอดีค่ะแล้วก็เฟยไปแคสติง้ง เพราะว่าหนูก็ได้รับแบบรับหมดแล้วก็เลยไปเวิร์กช็อปใช่ไปที่เดียวกันเราก็เจอเฟยเฟยบอกมาแคสเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยแคสบทนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็แบบเออเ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 อก็ไปบ่ายกันจบกลับบ้านสักพักเฟยก็โทรมาบอกว่าแคสแล้วสนุกมากเลยว่ะอยากเล่นอย่างเงี้ยอะไรก็บอกว่าแล้วทําไงแล้วทําไงดีอะไรอเงี้ยมันก็บอกว่าหรือว่าต้องไปมูอีก็บอกว่าอ่ะถ้าอยากมู อยากมูอะไรบอกมาอะไรอย่างเงี้ยไม่เลยไปสมนาค่ะค <c oughs> ไม่หนูไม่มสมนาคแต่ว่า,วาหนูอะ่ะก็แบบเป็นฟีแบบชอบช่วยเหลือคนอื่นหนูก็เลยบอกว่าอยากมูอะไรให้บอกมาหนูก็ไปหาข้อมูลในอินเทอร์เนต็ตแล้วก็ถามพี่ๆในวงการอะไรอย่างเงี้ยว่าถ้าจะมูแบบนี้แบบนี้ต้องไปแบบต้องเอาอะไรไปไหว้บ้างค้าอะไรอย่างเงี้ยหนูก็ไปตามหามาปรากฏว่าของที่ต้องไหว้มีประมาณ1ิบอย่างเยอะมากเลยอะไรเงี้ยแล้วหนูก็รู้สึกว่าเพื่อนหนูเป็นชายแท้คือไม่เตี้ยมของเองแน่นอน เราก็เลย,เเลยใช่เราก็เลยบอกว่าอดีพอดีวันนั้นพี่ผู้จัดการกับคุณแม่ว่างพอดีค,ะดค่ะแล้วก็ทุกคนก็รักเฟยใช่ทุกคนก็แบบคือเฟยเคยมาบ้านมาอะไรเงี้ยก็เลยโอเคงั้นเดี๋ยวไปช่วยไปซื้อให้ง่ายๆเลยค่ะ <S <S เขาไปซื้อให้แล้วก็หนูก,ก็ส่งไปที่บ้านเฟยก็คือส่งด e ลิเวอรี่ไปบ้านเฟยเฟยก็แบบตกกระจายว่าชุดใหญ่ขนาดนี้เลยหรอยามคอนโดถามว่าวายพระหรอครับอะไรเงี้ยคือจริงจ <ๆ S 1> ังมากอะไรเงี้ยวิดีโอคอลแบบเพื่อสอนเพื่อนว่า ต้องวางอะไรจุดไหนใช่เราเคยทำมั้ยหนูไม่เคยทำาแต่ว่าหนูไปหาข้อใช่หนูไปหาข้อมูลมาให้เพื่อนค่ะแล้วก็วิดีโอวิธีการไหว้นี่นั่นเลยเดี๋ก็พี่ผู้จัดการหนูเป็นคนบอกว่าต้องต้องต้องอาทำยังไงอะไรยังไงแบบอย่าลืมเปิดขวดน้ำปักหลอดได้อะไรอย่างเงี้ยคือต้องบอกเพราะว่าเพื่อนเป็นชายแท้มากไม่เคยไหว้แล้วก็ทำกุเออในสุดท้ายแล้วทำกุศอะไรที่ ฟเฟย์ค่ะว่าเฟย์อยากไหวอะไรแล้วเฟย์ก็บอกว่าออไม่รู้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็เลยบอกว่างั้นนึกถึงอะไรอย่างแรกใช่ไหมคะเฟย์ก็ตอบมาว่าท่านพญานาคอ่าใช่ค่ะหนูก็เลยบอกได้ไหมเฟย์บอกไปแล้วเจอทีนี้เฟย์ก็เลยบอกว่าหนูก็เลยบอกว่าอ่ะเงินได้เดี๋ยวหนูไปหาข้อมูลมาให้ะะอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆหนูเคยไปสักการะเหมือนกันค่ะแต่ว่าแบบเป็นเหมือน เพื่อสิริมงคลอะไรแบบนี้ค่ะแต่ว่าไม่ไม่ได้เป็นการแบบขอมูอะไรขนาดนั้นใช่ค่ะก็เลยบอกเพื่อนว่าเดี๋ยวไปหาเดี๋ยวไปถามคนรู้มาให้ค่ะใช่แล้ววนไม่ได้ให้เพื่อนไปลำเมื่อกี้เพื่อนถามว่าต้องล้ำไหมคือเพื่อนต้องไปไหว้อีกรั้งนึงเพราะว่าจะไปขอมาอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็บอกไปไหว้ั้างนึงละกันอะไรอย่างเงี้ยไหนๆก็ได้แล้วอะไรเงี้ยเพื่อนก็บอกว่าต้องล้ำไหมอีกบอกว่าถ้าลำท่านอาจจะไม่ให้เพราะว่าท่านไม่อยากดู ท่านอาจจะไม่อยากดูอะไรอย่างเงี้ยเพราะทุกอย่างมันถ่ายกับบรยาในการที่เคยมาลงส่งแมีถามที่มุกไลยว่าเลือกเคยเพราะอะไรเพราะว่ามูหรือว่าเลือกเคยเพราะะไรคือหนูอะมาเล่าให้มุกฟังหลังจากที่พี่มุกเลือกเคยแล้วค่ะใช่ค่ะก็เลยพี่มุกก็เลยบอกว่าเอหรือว่าที่เลือกเป็นเพราะอะไรโดนโดนใจโดนมนหรือเปล่าอะไรก็แต่ว่าก็ไม่ใช่คือจริงๆรแล้วพี่มุกก็เหมือนรู้สึกว่าเฟยเหมาะจริงๆด้วยค่ะใช่ค่ะแต่จริงๆทางดีทางเพื่อนมีความสามารถนะคะ ใช่ใช่สมมงค่ะใช่ค่ะต่อนักร้องไหมมีสุดๆก็อย่างคนปกติจะต้องหายใจทางจมูกอะไรเงี้ยเนาะอยู่ในข้างนอกแต่ว่าดักร้องต้องหายใจเข้าแบบผ่านคอผ่านปากตลอดอะไรเงี้ยแล้วก็เพลงหนึ่งหายใจทุกประโยคเลยก็เลยเหมือนจริงๆเอฟเฟกมากค่ะจริงๆเอฟเฟกกับอิงมาตั้งแต่ช่วงปลายปีที่แล้วแล้วค่ะก็มีการป่วยแบบ เ,เสียงอาเสบไปแล้วค่ะแล้วก็พอถึงตอนนี้อิงก,ก็รู้สึกว่ามันก็ยังไม่ได้ลดลงแล้วก็อาจจะยังทําให้คนที่ต้องทํางานการแจ้งหรือว่าคนที่ต้องออกไปทํากิจกรรมการแจ้งแบบได้รับผลกระทบเยอะพรุ่นนนนนง,งน,นี้ค่ะใช่ ถ้าเกิดว่าเป็นการออกไปเฉยๆก็จะต้องใส่แมสกันไว้ก่อนค่ะแต่ว่าถ้าเกิดว่าต้องออกไปร็องเพลงจริงๆบางทีเราก็เลี่ยงไม่ได้ะะก็อาจจะต้องก็ต้องถอดก่อนแล้วก็ถ้าเกิดว่าลงก็ใส่รีบใส่เยะะ้ยค่ะแต่ก็ใช่ปลายปีที่แล้วเป็นอย่างนั้นเลยะคะ่ะใช่เพราะว่าแบบใช้เสียงเยอะด้วยแล้วก็โดนฝุ่นเยอะเอ้ยะคะ่ะก็เส้นเสียงมันอักเสบแล้วก็จะแบบเหมือนไออ่ะไอง่ายใช่คุณหมอจะไ่าอ้หรคะ คุณหมอเนี่ยเป็นคุณหมอที่นักร้องในวงการแทบจะ90%ไปหาเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะเข้าใจวิถีของนักร้องมากว่าถึงจะป่วยก็หยุดใช้ไม่ได้ค่ะคุณหมอเขาก็เลยจะให้การรักษาที่ที่คิดว่านักร้องยังใช้งานได้แล้วก็สามารถรักษาควบคู่ไปด้วยนะคะก็จริงๆเข้าไปในห้องหมอเนี่ยจะมีโปสเตอร์ของศิลปินแทบจะทุกคนอยู่เลยใช่ค่ะอันนี้า้อหเป็นแบบเป็นแทบจะเป็น หนึ่งในทีมงานแล้วค่ะคุณหมอท่านนี้อะไรางกันคะใช่ที่ต้องไปพวกนี้ใช่แก้หนาคึ้แบบมันสามารถปรับได้ไหมครับหรือว่าแล้วก็พยายามแบบรักษาไปเองอิงว่าตัวศิลปินเองบางทีอาจจะเลือกเลือกเออ่การแจ้งหรือมันอินดอร์ไม่ได้ขนาดนั้นเพราะว่าเวลาเรารับงานเนี่ยเรารับล่วงหน้าแบบหลายเดือนเราก็จะไม่สามารถรู้ได้ว่าณวันนั้นเนี่ยฝุ่นจะมีไหมอะไรเงี้ยใช่ค่ะเพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องเป็นดูพินิจของ จ้าของงานอะไรเงี้ยด้วยอะค่ะว่าเขาอาจจะรู้สึกคอนเซิร์นถึงจุดนี้ไหมอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าจริงๆไม่ก็มีหลายๆที่เหมือนกันค่ะที่แบบว่าอฝอุ่นเยอะจริงๆอะไรเงี้ยเขาจัดไม่ได้เขาอาจจะต้องแบบเข้ามาข้างในเขาก็มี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 บ้างค่ะแต่ว่าก็จริงๆองคิดว่าคนจัดงานก็อยากจะจัดงานที่ดีที่สุดอะเขาก็เหมือนจัดงานกันมาล่วงหน้าหลายเดือนเหมือนกันอะไรเงี้ยเราก็เข้าใจใจเขาใจเราค่ะก็การร้องเพลงหนึ่งชั่วโมงแลกกับการที่เขาตั้งใจทำงานมาแบบตลอดอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าก็ ช่วยๆกันได้ค่ะแต่ว่าก็อันนี้นันก็อยากให้ฝุ่นลดลงเร็วๆค่ะจะได้ดีต่อทุกฝ่ายด้วยค่ะสุดท้ายนีนยค่ะทิชไหมคะพิในการจริงๆไม่ค่อยมีแต่ว่าอิงอาจจะดื่มน้ําเยอะๆมางค่ะใช่จริงๆว่าดีต่อทุกอย่างเลยเพราะว่านักร้องอ่ะเวลาร้องเพลงไปนานๆชอบลืมดื่มน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่าหลังๆมาพยายามดื่มน้ําตลอดแล้วก็มันทําให้ขเขาเรียกอะไรเส้นเสียงมันไม่ถูกกันจนแบบจัดเจ็บอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ ขอบคุณค่ะเรื่องเฟอร์ไปประมาณ9กสิบ